สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้นะ โบ๊ทอยากจะพูดเรื่องที่น่าสนใจทีเดียวนะคะ เมื่อวานนี้เนี่ย โบ๊ทได้ ดูวิดีโอของผู้หญิงไทยคนหนึ่งนะคะ โบ๊ทจำไม่ได้แล้วว่าผู้หญิงไทยคนที่โบ๊ทดูเนี่ยเขาเป็น คนจังหวัดไหน เขาพูดภาษาอีสานนะคะ พอพูดภาษาอีสานแล้วก็จะนึกถึงน้องเหมียวเพื่อนที่ฝึกภาษาอังกฤษด้วยกัน น้องเหมียวทำวิดีโอเป็นภาษาอีสานแล้วเสียงในฟิล์มเลยอะฟังพอเข้าใจเพราะว่าน้องเหมียวเขาพูดชัดนี่น้องเหมียวก็บอกว่าอีสานมีหลายแบบเหมือนกัน ที่บ้านรู้ป่าวว่าก็ทางพ่อเนี่ยปู่ย่าก็เป็นอีสานนะเขาก็พูดภาษาอีสานกันตอนที่ปู่ย่ายังมีชีวิตอยู่อะ ก็ฟังพอรู้เรื่องเป็นคนสกลนครนะคะ แต่โป๊ไม่เคยพูดไง เพราะว่าที่บ้านผู้ใหญ่ทุกคนเลยจะพูดภาษากลางกับโป๊ตลอดไงโป๊ก็เลยพูดอีสานไม่เป็นนะคะ อยากพูดได้บ้างแต่ว่า มันพูดแล้วมันพูดไม่เป็นมันก็ได้เป็นแค่แบบคำสองคำเราก็นึกถึงเหมือน คงจะเหมือนเวลาเราฝึกพูดภาษาอังกฤษใหม่ๆ หรือพูดภาษาใหม่ภาษาอื่นใหม่ๆ แล้วแบบได้นิดๆหน่อยๆประมาณนั้นนะนะ ประเด็นในวิดีโอนี้ก็คือเป็นสิ่งที่โบ๊ทอยากจะมาเล่าสู่กันฟังในความคิดของโบ๊ทได้คำมาใหม่คำหนึ่งซึ่งโบ๊ทรู้จักแหละแต่โบ๊ทไม่เคยใช้ก็เพิ่งได้จากเพื่อนที่ฝึกภาษาอังกฤษด้วยกันเขาใช้คำว่า perception คำนี้ชอบนะ perception <laughs> มันก็เหมือนกับ perspective แหละเป็นลักษณะว่าทัศนคติและมุมมองของเรานะ คนเขาถาม ถามผู้หญิงคนที่มีสามีเป็นคนไม่สมประกอบนะคะ ไม่อธิบายนะว่าเป็นแบบไหน ก็ถามว่าทำไมถึงเลือกเลือกผู้ชายที่ไม่สมประกอบมาเป็นสามี คนถามเขาก็เขาก็สงสัยอันนั้นก็มีสิทธิ์ที่จะสงสัยถามกันได้ใช่ป่ะจะบอกว่าโดยตัวของป้าโอ๊ตแล้วเนี่ยไม่ใช่คนแรกที่โอ๊ตเห็นนะโอ๊ตเห็นหลายคนเลยนะ แม้กระทั่ง เรื่องผิวสีผิวนะ ก็เป็นส่วนหนึ่ง ในส่วนของป้าโอ๊ตที่ป้าโอ๊ตเลือกนะ ว่าป้าโอ๊ตชื่นชม ทุกคนเลยอะที่เขาเลือกใน บุคคลที่มาใช้ชีวิตร่วมกันเป็นสามีเป็นภรรยาเนี่ยนะ ถ้าเอาเอามาเปรียบเทียบกับตัวป้าโอ๊ตคนเดียวนะ ไม่ใช่สิ่งกว้างๆนะป้าโอ๊ตชื่นชมเขามากเลยอะเพราะว่าป้าโอ๊ตมองว่าเขาอะ มีจิตใจที่ดีมากๆอะเพราะเขาไม่เลือกที่รักมักที่ชังนะคะ เพราะว่าป้าโอ๊ตเองเนี่ยเลือกนะป้าโอ๊ตยังมีข้อจำกัดให้ตัวเองในเรื่องของคู่ชีวิตเนี่ย เพราะเราต้องอยู่ด้วยกันตลอดอยู่แทบทั้ง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก็เป็นไปได้ <laughs> ต้องนอนด้วยกัน ใช่ไหมต้องทำกิจกรรมอะไรทุกสิ่งอย่างด้วยกันทั้งหมดในชีวิตนี้ <laughs> ป้าโอ๊ตเคยมีผู้ชาย ที่ดูไม่ดี ผู้ชายที่ไม่สมประกอบ ผู้ชายที่รูปลักษณ์ไม่ถูกใจไม่ใช่สเปคอ่ะเรียกอย่างนี้ก็ได้ ฝรั่งบางคนคือเขาก็ไม่ได้ดูเลวร้ายอะนะ แต่เขาตัวเตี้ยดูเหมือนไม่สมประกอบในสายตาป้าโอ๊ตอะ ป้าโอ๊ตบอกเขาว่าถ้าเป็นเพื่อนกันฉันโอเคนะ ถ้าให้มาเป็นแฟนเป็นคู่ชีวิตเป็นสามีฉันรับไม่ได้ในส่วนของฉัน เธอไม่ได้ไม่ใช่ไม่ดีหรอก แต่ว่ามันเป็นความคิดความรู้สึกเป็นสิ่งที่จำกัดเอาไว้ของฉันเองที่ฉันทำกำแพงขึ้นมากำหนดขึ้นมานะ เธอไม่มีความผิดอะไรทั้งสิ้นเธอดีแหละ แต่ว่าฉันรับไม่ได้ไง ที่ฉันจะต้องอยู่กับ ลักษณะแบบนี้คนลักษณะแบบนี้ตลอดไป แต่ถ้าเป็นเพื่อนกันฉันโอเคต้นก็บอกกับคนทุกคนที่เขามาติดต่อไม่ใช่ติดต่อคือพูดพูดคุยกันแหละ แล้วเขาก็บอกมาว่าเขาพอใจโบนะอยากที่จะจริงจังโบก็ปฏิเสธเขาไป แม้กระทั่งคนที่มีเงินเยอะๆมีมีครั้งหนึ่งผู้ชายอเมริกันเป็นคนสีผิวนะ เป็นโปรดิวเซอร์เออเป็นคนสร้างหนังนะ จะแต่งงานกับโบ๊ทเลยมีเงินเยอะมาก ก็ไม่รู้จริงไม่จริงอะนะ อันนั้นมันนานมาแล้วโบ๊ทก็ปฏิเสธเขาไปเหมือนกันว่า ก็พูดกับเขาตรงๆเลย I ไม่โอเค เพราะว่าสีผิวของ you คือ I ไม่ได้เหยียดผิวนะ ก็พยายามอธิบายกับเขานะ มันเป็นส่วนตัว I เองบอกเป็น my personal ก็บอกว่ามันเป็นอย่างนี้แหละ แต่ถ้าเราเป็นเพื่อนกันไปคุยกันไปเรื่อยๆ I ไม่มีปัญหานะ เป็นเพื่อนคบได้เจอหน้ากันอะไรได้ แต่ว่าเป็นคู่ชีวิต I ไม่ได้ว่ะ ตอนแรกเขาก็เสียใจอะ แล้วเราก็คุยกันว่าเออเขามีอะไรไม่ดีพวกก็บอกไม่ไม่มีอะไรเลยไม่มันมันเป็นแค่ความคิดความรู้สึกข้อจำกัดส่วนตัวเท่านั้นเอง หายไปสักระยะหนึ่งเขาก็เสียใจน้อยใจแล้วโบรู้ แล้วเขาก็กลับมาติดต่อกับเพื่อนกันเหมือนเดิม เขาบอกเออเขาเข้าใจ เพราะแต่ละคนมันความคิดมันต่างกันไป เราพูดกับเขาตรงๆ เขาก็ ขอบใจขอบคุณในเรื่องนี้นะที่บอกกันตรงๆ เราก็ยังเป็นเพื่อนกันจนโบแต่งงานพอโบแต่งงานแบบเพื่อนๆผู้ชายที่เคยคุยติดต่อกัน ก็ค่อยๆเลิกหายติดต่อไปเพราะก็ไม่อยากติดต่อคุยอะไรกับใครแล้วเพราะดูไม่ดีสำหรับโอ๊ตแล้วเนี่ย แล้วฝรั่งส่วนใหญ่อะเพราะว่ารู้ว่าโบ๊ทแต่งงานแล้วอะเขาก็จะไม่อยากคุยกับโอ๊ตแล้ว <laughs> หลายคนเหมือนกันที่เขาเลือกที่จะ มีสามีที่นั่งรถเข็นช่วยตัวเองไม่ได้ โบ๊ทก็เห็นนะ แล้วก็มีน้องๆที่เป็นน้องอายุน้อยกว่าโอ๊ตหลายๆคนน่ะโบ๊ทชื่นชมนะเขายอมไปดูแลในขณะที่ทางสามีเขาก็ดูแลเขาด้วยกันเหมือนกันนะนะ อยากจะมาบอกว่าโบ๊ทชื่นชมนะ เป็นคำถามที่คนอื่นเขาก็มีสิทธิ์ที่จะสงสัยและถามแหละ การที่เขาจะวิจารณ์ไปทางที่ดีหรือไม่ดี ก็อยู่ในความคิดของเขาในมุมมองของเขาอีกนะ ก็พูดยากนะคนอะ ก็แตกต่างกันไป ทีนี้มันก็อยู่ที่ตัวคนคนนั้นเองที่คุณจะรับได้ไหมยกตัวอย่างว่ามีเพื่อนคนหนึ่งของโบ๊ทเนี่ย คนที่เลือกสามีผิวสีนะคะ ตอนที่เลือกอ่ะเขาไม่ได้นึกอะไรตรงนั้นเลยไงเขาเลือกว่าผู้ชายคนนี้เป็นคนดี ผลที่กระทบมาตอนหลังๆ เขาก็แต่งงานกันมาน่าจะแบบยี่สิบกว่าปีได้แล้วมั้ง ตอนนี้ก็ไม่รู้แล้ว เพราะว่าโบ๊ทก็ไม่ค่อยได้ติดต่ออะไรกับเพื่อนเท่าไหร่ ถ้าปกติแล้วไม่มีอะไรโบ๊ทไม่ได้แบบติดต่อกันจำหรือคุยกัน คือเรารู้กันต่างคนต่างมีวิถีชีวิตของตัวเอง มีภาระหน้าที่กิจกรรมต่างๆที่ต้องทำในชีวิตของใครของมัน แต่ถ้าเรายังติดต่อพูดคุยกันก็เหมือนเดิมนะคะ แต่ถ้าโดยส่วนตัวมันไม่จำเป็นต้องมาแบบคุยกันทุกวี่ทุกวัน อันนี้คือในส่วนของโบนะ เพื่อนก็กลับไปที่ไทย ก็มีคนซุบซิบนินทามองด้วยสายตาไม่ดีเวลาเดินกับแฟน เดินกับสามี เพราะสามีเป็นคนสีผิว เพื่อนก็เริ่มรู้สึก หน่อยๆ ป้าโอ๊ตกับเพื่อนอีกคนนึงก็มาคุยกันว่าจริงๆแล้วอ่ะเพื่อนของป้าโอ๊ตอ่ะไม่น่าที่จะนอยแล้วนะ เพราะเพื่อนน่าจะต้องทำใจแล้วว่าจะต้องเจอกับอะไรบ้างในสังคมคนไทยในกลุ่มบางกลุ่ม เขาก็ต้องคิดไป ในทางที่เขาคิดว่ามันเป็น เราเลือกเองเราก็ต้องยอมรับจากผลที่เกิดขึ้นใช่ป่ะ เขาจะว่ายังไงก็ช่างอย่างของโอ๊ตเองเนี่ย ทุกสิ่งอย่างที่โอ๊ตทำมันต้องไม่สนใจคนอื่นเลยนะ ใครจะว่าอะไรยังไงก็ช่างเขา เขาไม่รู้นี่ว่าตัวตนของโอ๊ตเป็นยังไงใช่ป่ะ จะไปสนใจทำไมอ่ะ พ่อโอ๊ตอ่ะยังบอกเลยว่าใครก็จะว่าจะคิดอะไรยังไงก็ช่างเขาดิ เรารู้นี่ว่าเราเป็นอะไรยังไง เราทำไมเราจะต้องไปรู้สึก เราจะต้องไปโกรธ ไป ไม่พอใจ เขาพูดมา เขาว่าเราพูดถึงเราไม่ว่ามันจะพูดทั้งดีและไม่ดี พูดดีเราก็ดีใจ พูดไม่ดีก็เฉยๆ แต่อย่างหนึ่งคือเราเป็นที่สนใจของคนอื่นไง <laughs> เรายังมีตัวตนในสายตาของคนอื่นนะคะ ดีใจไว้ดีกว่านะ <laughs> บางคู่มันก็เห็น เออ ผู้หญิงสวยสวยนะ ผู้ชายค่อยหน้าตาดีเท่าไหร่ คือถ้าเปรียบเทียบกันแล้วคือผู้หญิงสวยกว่าไง แล้วผู้ชายดูแล้วไม่เหมาะสมอ่ะ ว่าแต่ละคู่เขาก็ต้องมีอะไรที่ใช่อ่ะสำหรับเขาถูกไหม อย่างคู่โบ๊ทเองอ่ะ ก็ไม่ได้เหมือนกันเลยนะ นิสัยใจคอความชอบไม่ได้เหมือนกันเลยนะ โบ๊ทเหรอโบ๊ทก็หน้าตาดีๆ <laughs> มิสเตอร์ก็หน้าตาดีๆ <laughs> อันนี้คือในส่วนที่โบ๊ทคิดนะ โบ๊ทพอใจตรงนี้ ส่วนคนอื่นจะว่าอะไรยังไงไม่เป็นไร เวลาโบ๊ทคุยถึงมิสเตอร์กับเพื่อน โบ๊ทจะพูดเลยว่าถ้าถ้าเพื่อนที่แบบไม่ได้รู้จักไม่ได้เคยคุยกันสนิทสนมกันมากนัก สมมติโบ๊ทเล่าไปแล้วเนี่ย แล้วเพื่อนมีคอมเมนต์กลับมาหรือ feedback กลับมาไม่ดีที่เกี่ยวกับมิสเตอร์แล้วก็จะบอกว่าหยุดไว้แค่นั้น เล่าให้ฟังเฉยๆ แค่แค่อยากเล่าให้ฟังไง แต่ถ้าเกิดฟังแล้วมีความคิดเห็นอะไรเนี่ยไม่ต้องไม่ต้องบอกเอาไว้ในใจเก็บไว้ไม่อยากฟัง <laughs> สามีป้าโบวิจารณ์ได้คนเดียวนะคะ สามีข้าใครอย่าแตะนี่เพื่อนอีกคนนึงเขาเคยพูดเขาบอกป้าแกอะสามีสามีข้าใครอย่าแตะอย่าไปยุ่งกับป้าแก เพราะว่าโดยตัวโพสเองโพสก็ไม่วิจารณ์ใครนะ อย่างถ้าเกิดว่าเพื่อนมาพูดถึงสามีเพื่อนให้ฟังอะส่วนใหญ่โพสก็ฟังเฉยๆ แต่จะมีคอมเมนต์แซวๆกันบ้าง ก็โพสก็จะ แซวไป แบบขำๆที่ไม่ใช่เป็นการวิจารณ์ในสิ่งที่เขาพูดถึงว่าเออมันเป็นอย่างนั้นอย่างนี้เราวิจารณ์ไปแบบว่าดูไม่ดีอ่ะส่วนใหญ่จะแซวขำๆในทั่วๆไปอย่างยกตัวอย่างเช่น เพื่อนเขาอาจจะแบบมานินทาสามีตัวเองทาง Facebook อ่ะสมมุติคนอื่นเขาก็จะมาคอมเมนต์กันเห็นกันสนับสนุนอย่างนั้นอย่างนี้อาจจะแบบกลายเป็นว่าสามีตัวเองไปด้วย แต่สำหรับเราก็จะเป็นลักษณะว่าเออเนอะเขาทำไปได้เนอะคิดไปได้เนอะอะไรประมาณนี้แค่นี้จะไม่ได้แบบอธิบายว่ามันเป็นยังไงทำไมถึงเป็นคนประเภทนี้นั่นนี้อะไรอย่างเงี้ยจะไม่มี เพราะว่าป้าโอ๊ตไม่รู้ว่าลึกๆเขาเป็นยังไงและอย่างหนึ่งอ่ะเขาก็คงรักสามีเขาแหละไม่งั้นเขาคงไม่อยู่กันมาเนิ่นนาน อันนี้เราคิดในทางบวกไว้ก่อนนะ แต่การที่เขามาพูดมาเล่าก็ดีที่เขาเอามาเล่าสู่กันฟังคนอื่นก็จะได้รู้ไว้นะ ก็เป็นการสนุกสนานกันไปนะไปดีกว่า ไม่รู้พูด <laughs> เข้าเรื่องเข้าประเด็นอะไรบ้างหรือเปล่า ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาฟังนะคะ แล้วก็ขอให้ทุกๆคนมีชีวิตที่ดีหรือเป็นไปตามที่ทุกคนมีแล้วก็มีความสุขนะคะ ไปละ ไป สวัสดีค่ะ